วันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย ออกจากท่าอากาศยานนานาชาติ ชิงต่าว เจียวตง สาธารณรัฐประชาชนจีน ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติ ซ่างไห่ผู่ตง นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งใช้เวลาทำการบินประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที นางกู้จริงๆ เจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการทูต สำนักงานการต่างประเทศณ นครเซี่ยงไฮ้ กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จไปยังโรงแรมแชงกรีล่า ผู่ตง เซี่ยงไฮ้ที่ประทับ สาธารณรัฐประชาชนจีน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที เมื่อเสด็จถึงโรงแรมที่ประทับ นายสุรเชษฐ์บุญทินันท์ รองกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้และภริยา ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมรองประธานโรงแรมแชงกรีล่า ผู่ตงเซี่ยงไฮ้เฝ้ารับเสด็จ การเสด็จทรงงานณนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ สะท้อนถึงพระปณิธานมุ่งมั่นของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงตั้งพระทัยที่จะสร้างความมั่นคงทางยาให้กับประชาชนและประเทศไทย ทั้งยาเคมี ยาสมุนไพร ยาชีววัตถุและวัคซีน ดังได้ปรากฏความสำเร็จในการจัดตั้ง ศูนย์วิจัยและพัฒนายาชีววัตถุ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ซึ่งปัจจุบันมีความพร้อมทั้งทางด้านโครงสร้าง อาคาร สถานที่ บุคลากร นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนายาชีววัตถุ ซึ่งขณะนี้การพัฒนายาชีววัตถุตัวแรกเพื่อรักษามะเร็งเต้านม ได้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าถึงขั้นตอนการวิจัยทางคลินิกแล้ว ซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้รับความรู้เพิ่มเติมจากสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีน ในการเพิ่มศักยภาพและความเข้าใจถึงกระบวนการ วิธีการและแนวทางความร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลยาของหน่วยงานภาครัฐ ในการผลักดันเวชภัณฑ์เพื่อเพิ่มการเข้าถึงที่มีคุณภาพสู่ประชาชน การเสด็จไปทรงงานณนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน ของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในครั้งนี้ จะทรงศึกษาและทอดพระเนตรงาน ณ บริษัทอู่ซี ไบโอโลจิก ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการครอบคลุมตั้งแต่การวิจัย พัฒนา ผลิต และตรวจสอบคุณภาพของยาชีววัตถุ เพื่อเข้าสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีอันทันสมัย ตลอดจนประสบการณ์ทำงานที่ร่วมกับบริษัทยาข้ามชาติที่หลากหลาย ทำให้มีความเข้าใจในมาตรฐานการขึ้นทะเบียนยาทั่วโลก ในขณะที่การพัฒนายาเคมี ในส่วนการวิจัยและพัฒนายาเคมี เพื่อใช้ในการรักษาโรค สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ มีศักยภาพในการคิดค้นวิธีการสังเคราะห์สารใหม่ๆ ที่มีฤทธิ์ในการรักษาโรคหลายชนิดเช่น ภาวะซึมเศร้า โรคพยาธิ โรคมาลาเรีย โรคมะเร็ง รวมถึงโรคโควิด-19 ในช่วงวิกฤตการระบาดที่ผ่านมา โดยงานวิจัยดังกล่าว มีทิศทางของงานวิจัยที่ไปในแนวทางเดียวกับเซี่ยงไฮ้ Institute of Materia Medica ภายใต้สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน หรือ Chinese Academy of Science ที่จะเสด็จเยือนในครั้งนี้เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงของสาธารณรัฐประชาชนจีน ในด้านการพัฒนายารักษาโรค โดยการวิจัยแบบพหุวิทยาการนำไปสู่การสานความร่วมมืองานวิจัย ด้านการพัฒนายารักษาโรค อันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนชาวไทย และประเทศชาติในการสร้างความมั่นคงทางยาอย่างยั่งยืนตลอดไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน